แกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองค่ะ สูตรสมุนไพรสดจากสวนหลังบ้านค่ะ มาดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้สามีลงสวนมาขุดให้เองเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ paa myra ลงมาที่สวนครัวจะมาหาวัตถุดิบ ไปใส่แกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองค่ะ เมื่อนี้สิกินอาหารลาวเด้อพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮ็ดอาหารฝรั่งมาหลายเทื่อแล้ว
Okay, enough.
That's it. Okay. Oh, very good. Yeah. Think.
Where do you cut?
Yeah, okay, that's it. About six enough. นี่ค่ะ นี่เป็นสมุนไพรสดที่ paa myra เก็บจากสวนหลังบ้านค่ะ paa myra เตรียมกระเทียมเอาไว้ค่ะ แล้วก็หอมแดงใหญ่ หอมแดงเล็กเราไม่มีเลยใช้หอมแดงใหญ่แทนค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลา เกลือแล้วก็ olive oil หรือน้ำมันมะกอกค่ะ นี่ค่ะ ผักชีลาวนิดเดียวแพงคัก <laughs> 3 เหรียญเนี่ยไปได้มาจากร้านเอเชียค่ะ พืชผักสมุนไพรต่างๆที่เก็บมาจากหลังบ้านก็หั่นเอาไว้เพื่อเตรียมโขลกค่ะ เนื้อไก่ก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นน้ำซุปกระดูกไก่ค่ะ ที่เตรียมไว้แกง ผักสมุนไพรต่างๆก็เตรียมพร้อมสำหรับแกงอ่อมไก่สมุนไพรสดในวันนี้ค่ะเอาเครื่องสมุนไพรสดที่หั่นไว้แล้วมาตำเลยค่ะ ทุกๆคน
Okay, what are you doing?
I will make แกงอ่อมไก่ใส่ฟักทอง
Yeah.
Butternut squash.
Yeah, you call it Japanese pumpkin.
อ๋อ I call ฟักทองฝรั่งนะ
Yeah.
สามีถามว่าวันนี้เธอจะแกงอะไร Olive oil ใส่ไปนิดนึงค่ะสำหรับผัดเครื่องแกงน้ำมันก็เดือดแล้วนะคะ เราก็เอาเครื่องแกงที่โขลกตะกี้นี้ลงผัดค่ะ ตะกี้ paa myra ใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงค่ะ ในกระทะเพื่อที่จะได้ผัดเครื่องแกงให้หอมค่ะ ยังไม่ทันไรหอมซะแล้ว คือแกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองเนี่ย มันจะมีหลายสูตรค่ะ แล้วแต่ว่าใครชอบสูตรไหนแบบไหนนะคะ แต่ paa myra จะชอบเอา หั่นพวก วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ พวก สมุนไพรสดเนี่ย นะคะ มาหั่นแล้วมาโขลกรวมกันแล้วมาผัดเครื่องแกงก่อน ตอนนี้ก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ผัดไก่ให้สุกค่ะ สุกแล้ว paa myra จะใส่ น้ำเข้าไป นิดนึงค่ะ paa myra ก็จะใส่ น้ำปลาร้านะคะ นิดนึงค่ะ เพราะแกงอ่อมนี้ต้องมีน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยว paa myra จะเปลี่ยนหม้อแล้วค่ะ ไมร่าจะใส่พวกไอ้ตะไคร้ นะคะ แล้วก็ใบมะกรูด ลงไป อีกส่วนหนึ่ง paa myra จะใส่ตอนที่ยกหม้อลงค่ะ อันนี้เราจะใช้สมุนไพรสดทั้งหมดเลยนะคะ พวกผักสด พริกสด นะคะ เด็ดมาจากต้นสดๆเลยค่ะ ที่ paa myra ไปเด็ดมาวันนี้ ตอนนี้ paa myra จะเอา ฟักทอง อเมริกานี่ลงก่อน <laughs> โอ้ถ้าฟักทองไทยจะเหลืองสวยมากค่ะ ซุปนะคะ ที่น้ำซุปกระดูกไก่ที่ paa myra เตรียมเอาไว้นะคะ paa myra ใส่ไป ทั้งหมดเลย ทองสุก นะคะ แล้วก็จะมาปรุงรสอีกทีหนึ่งค่ะ
ถ้าเป็นเนื้อไก่ติดกระดูกเราจะเคี่ยวนานกว่านี้ค่ะ แต่นี่ มีเฉพาะเนื้อไก่จะสุกเร็วค่ะ
เดี๋ยว paa myra จะปรุงเครื่องเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่า ฟักทองสุกหรือยัง
โอเคแล้วค่ะ ฟักทองสุกแล้ว
paa myra เติมน้ำปลาเข้าไปค่ะ แล้วก็ ใส่ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติ ใส่ผักชีลาวไป ให้มีรสหอม แล้วก็ เครื่องต่างๆนะคะ มีลูกโดดด้วยนะคะ ใส่พริกเข้าไปด้วยค่ะ เพิ่มสีสัน ลูกโดดเผื่อใครชอบเผ็ด
ตอนนี้ก็ ใส่ผักทั้งหมดลงไปเลยค่ะ ใส่ใบแมงลัก แล้วก็หอมสดที่หั่นเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดเราใส่ ตอนที่ จะสุก อีกครั้งหนึ่งตอนแรกเราก็ใส่ ไปตั้งแต่เริ่มต้มแล้วนะคะ ใบแมงลักนี่จะสุกเร็ว แกงอ่อมไก่ใส่ฟักทอง ด้วยสมุนไพรสดค่ะ เดี๋ยว paa myra ชิมดูก่อนนะคะ โอ้โห ทุกๆคน อยากจะลองทำทานดูเดี๋ยว paa myra จะบอกรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยค่ะ ไมร่าจะตักให้ลุงจรทานก่อน เดี๋ยว paa myra จะตามไปทานด้วยทีหลัง <laughs> Is okay?
Delicious, Maria.
โอเค <laughs> ลุงจร confirm ว่าอร่อยนะคะ <laughs> paa myra ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ paa myra ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ